สวัสดีครับทุกคนกับพวกผมแบงค์ช่อง Bankza Channel ปิ้งหัวใจไปนะครับผมวันนี้ครับผมมีคอนเทนต์ดีๆจะมานำเสนอให้ทุกคนได้ชมกันอีกนะครับผมอ่ะต้องบอกก่อนถ้าคุณได้ยินเสียงยุกยุกยิกปุ้งปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งก็ขอให้คุณทำใจไว้ก่อนเพราะว่ามันแก้วกำลังเล่นของเล่นใหม่อยู่นั่นก็คือแบบที่ฝนเล็บแมวทุกคน ซึ่งมันมีแบบว่าเป็นผู้ๆลงมามันนางก็ไม่ชอบเขย่าเขย่านะครับซึ่งโอเค ในเมื่อมันมีแมวอย่างนี้ ทุกคนก็ต้องเข้าใจว่ามันอาจจะเป็นเสียงกุ๊กกิ๊กได้อะเนาะวันนี้ครับคอนเทนต์ของผมอะผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้แล้วในคลิปก่อนหน้าว่า ผมจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับน้ำหอมที่เป็นกลิ่นของ strawberry ทุกคน ซึ่งอ่ะโอเค ผมบอกตามตรงเลยนะว่า จะทำจริง ๆ แต่ว่าพอไปดูแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมน้ำหอมกลิ่น strawberry มันน้อยจังวะ แต่อันนี้พูดตรงๆนะครับผมก็เข้าใจได้เพราะว่าความเป็น strawberry ทุกคนผมมีความรู้สึกว่า น้ำหอมกลิ่น strawberry มันเป็นกลิ่นที่แปลกสำหรับผม เพราะผมมีความเข้าใจในหัวสมองมาตลอดว่า strawberry อ่ะมันเหมาะสำหรับการเป็นขนมมากกว่า ดังนั้นนะครับผมการจะมาแบบเป็น strawberry เดี่ยวๆอ่ะผมว่ามันไม่รอดสำหรับคอนเทนต์นี้ ดังนั้นเราก็เลยขออนุญาตรวม Raspberry เข้ามาในคลิปนี้เลยนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาเริ่มที่ตัวแรกที่ในเว็บ Fragrantica เขาบอกว่ามันเป็นกลิ่น strawberry ครับทุกคน ซึ่งกลิ่น strawberry ในเว็บ fragrantica.com เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าเขาบอกว่ากลิ่น strawberry มันเป็นกลิ่นของแนว fruity vegetable แล้วก็ nuts ครับผม นั่นก็คือเป็นกลิ่นที่มีความเป็นผลไม้ มีกลิ่นของความเป็นผัก และก็มีกลิ่นของความเป็นถั่วถั่ว nut nut ประมาณนี้นะครับผม นี่คือโดยรวมของ strawberry ที่เว็บ fragrantica.com ได้พูดไว้นะครับเดี๋ยวเราจะเลื่อนใช้วิธีแบบเดิมนะครับผม เริ่มที่ตัวแรกครับที่มีกลิ่น strawberry นั่นก็คือตัวนี้ครับ ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ว่าผมชอบน้ำหอมตัวนี้ และก็เป็นน้ำหอมที่เป็นกลิ่น strawberry อย่างชัดเจนนั่นคือตัวนี้ครับปิ้ง Burberry Her EDP นะครับเปิดให้ หมุนผิดด้านวะ <laughs> นี่คือ Burberry Her EDP ทุกคน เป็น Burberry ตระกูล Her ที่ออกมาในตัวแรกที่มีความโด่งดังมากๆนะครับขออนุญาตฉีดบนกระดาษทิชชู่แล้วกันนะครับ คือทุกคนมันเป็นน้ำหอมที่มีกลิ่นของความเป็น strawberry จริงจังมาก เป็นกลิ่นที่ดมไปแล้วคุณจะรู้สึกเลยว่า เออ อันเนี้ยเป็นกลิ่นของ strawberry แต่มันเป็น strawberry ที่แบบว่ามากับกลิ่นของเหมือนกับเป็นควันควันลอยๆ ควันควันในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่ามันเป็นกลิ่นเหม็นเหมือนไหม้นะครับ แต่ควันควันในที่นี้เหมือนกับว่ามันเป็นกลิ่นที่มีความลอยๆควันควันอ่ะทุกคนเข้าใจ feel นี้ปะ แล้วทีนี้ครับพอ base ฐานของมันท้ายๆอ่ะมันมีความคล้ายกับน้ำหอมดัวดังอย่าง MFK Baccarat Rouge 540 ด้วย ซึ่ง Burberry Her EDP เนี่ย จะดีกว่า MFK Baccarat Rouge 540 ตรงที่มันมีความเป็น fruity เข้ามาในช่วงแรกทุกคนและ fruity ของเขาอ่ะก็คือกลิ่น strawberry แหละ ความรู้สึกของผมในตอนแรกนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะไหวนะสำหรับน้ำหอมที่เป็นกลิ่น strawberry เพราะผมไม่ชอบกลิ่น strawberry เลย ถ้าเอามาใส่ในพวกประทินผิวเป็นกลิ่นน้ำหอมอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นของกินผมโอเค แต่น้ำหอมตัวนี้เปิดประสบการณ์ความเป็น strawberry ที่ทำให้ผมชอบนะครับผมและมันดีกว่า MFK ตรงที่มันไม่ลอยเป็นผีทุกคน มันเป็นกลิ่น strawberry ให้เราได้กลิ่น และมันเป็นกลิ่นที่ คุณเข้าใจ feel แบบว่าเป็นกลิ่น strawberry เป็นกลิ่นของน้ำตาลไหมเป็นกลิ่นที่เหมือน MFK ที่มีความหรูหราดูดีดูแพงอะแต่ไม่หนีไม่หายไม่ตายจริงทุกคน มันจะอยู่กับเราไปอย่างนี้เรื่อยๆ และติดทนมากรางวานใสตัวนี้ผมเคยโดนชมมาจากหลายๆคนนะครับว่าทำไมกลิ่นตัวหอมจังคุณทำไมหอมจังประมาณนี้ผมแนะนำนะครับ Burberry Her EDP เป็นน้ำหอมกลิ่น strawberry ที่ผมว่าดีที่สุดในบรรดาหลายๆตัวที่ผมจะพูดต่อไปนี้ครับผมโอเค ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นตัวที่ผมหน้าด้านมาก คือใช้คำว่าตัวเองหน้าด้านเลยนะ เพราะว่าเอาจริงอ่ะวันนี้ผมไปที่เซ็นทรัลสาขาอุดรธานี คุณถ้าคุณอยู่ที่อุดรธานีคุณจะรู้ว่า Bath and Body Works เพิ่งจะมาเปิดได้ไม่นานประมาณเดือน2เดือนอ่ะ แล้วทีเนี้ย ตัว mist ของเขาทุกคนราคาขวดหนึ่งประมาณ 800 กว่าบาท แต่คุณรู้ไหมว่า mist ของ Bath and Body Works อ่ะ ติดค่อนข้างทนนะครับ ผมมีตัวหนึ่งอ่ะที่มันกลิ่นคล้าย MFK Baccarat Rouge 540 เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน ตัวนั้นอ่ะกลิ่นติดทนมากขนาดเป็น mist แต่ผมมีความรู้สึกว่ามันบอกว่าเป็นน้ำหอมกลิ่น EDT ผมก็ยังเชื่อได้ แต่ตัวที่เขาบอกว่ามันมีกลิ่นของ strawberry ก็คือ Bath and Body Works Strawberry Pound Cake ครับผม ซึ่งนั่นก็คือปิ้งตัวนี้นะครับ เอาง่ายๆทุกคนผมเดินไปที่ช็อปของ Bath and Body Works ใช่ไหม แล้วก็บอกว่า เฮ้ย ผมขอลองตัวนี้ได้ไหม ซึ่งเอารูปแพ็กเกจเก่าของเขาให้ดูนะครับ ซึ่งผมจะบอกว่า packaging ของBath and Body Works เนี่ยเขาจะเป็นอารมณ์เหมือนกับมินิโซที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ แต่มันก็กลิ่นเดิมนะ ซึ่ง Strawberry Pound Cake นะครับ ผมจำได้เลยตอนแรกที่เขาฉีดมาตอนแรก ผมรู้สึกถึงความเป็นวานิลา ผมรู้สึกถึงความเป็นคัพเค้ก เป็นสตรอเบอรี่คัพเค้กประมาณนั้นนะครับ ตอนที่ผมได้กลิ่นอะสตรอเบอรี่ชีสเค้กเออสตรอเบอรี่คัพเค้กอะไรของกูอะ มันกลิ่นของสตรอเบอรี่ชีสเค้กอะไรตอนแรกอะแต่พอมันอยู่บนร่างกายเราไปเรื่อยแมวผมสนมากทุกคน ถ้าได้ยินเสียงแปลกๆก็ขอโทษด้วยนะ คือ มันเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ที่มากับกลิ่นเหมือนกับขนมขนมครับเป็นกลิ่นที่หอมเป็นกลิ่นที่มีเสน่ห์นึกถึงสาวน้อย นึกถึงคนที่แบบว่าวัยเด็กน้อยประมาณนี้คือถ้าเป็น Burberry Her EDP เมื่อกี้เนี้ย มันจะมีความโตเป็นผู้ใหญ่ของกลิ่นอยู่ในช่วงท้ายๆใช่ไหม แต่ Strawberry Pound Cake อะเด็กน้อยวัยใสเด็กมัธยมต้นอย่างเงี้ยสามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ได้ คือมันเป็น mist นะทุกคนแต่ผมขอใช้คำว่าน้ำหอมแล้วกัน หอมดีละมุนดูแพงนะครับผมคือแบบว่าในราคา 800 แล้วได้กลิ่นแบบนี้ผมว่าคุ้มค่าและขวดมันใหญ่มากคือแบบดีผมว่าคุ้มตัวนี้ ถ้าคุณอยู่ใกล้ช็อป Bath and Body Works นะครับผมลองไปดูนะครับ Strawberry Pound Cake ผมว่าคุณน่าจะไม่ผิดหวัง แต่ต้องรอระยะเวลาสักแป๊บหนึ่งนะเขาถึงจะมีกลิ่นสตรอเบอรี่อย่างชัดเจนตอนแรกจะเป็นกลิ่นแบบสตรอเบอรี่ชีสเค้กก่อนทุกคน โอเค ตัวต่อไปนะครับทุกคนเป็นกลิ่นที่อยู่กับตัวผมแต่เป็นแบบไซส์จิ๋วๆมินิซึ่งผมเคยพูดถึงมาแล้วนั่นก็คือตัวนี้ครับ Marc Jacobs Daisy Eau So Intense ครับผมตัวนี้ออกมาเมื่อปี 2020 หรือ 2021 นี่แหละ ผมจำไม่ได้ เป็นน้ำหอมที่ค่อนข้างที่จะใหม่ของ Marc Jacobs นะครับผม ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยมันจะมี Marc Jacobs Daisy อ่ะที่เป็นขวดเป็นดอกไม้ดอกไม้ใช่ไหมซึ่งเดี๋ยวมันมีแน่นอน แต่ว่าอันนี้เป็นตัว Eau So Intense นะครับ เป็นขวดสีทองทองผมว่าขวดเขาสวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ๊ะที่หลังมือนะครับว่ามันเป็นกลิ่นประมาณไหนทุกคน ตัวนี้ขอเล่า story ก่อนทำไมต้องเล่า story เพราะว่า โดนผิวครั้งแรกอะความเป็น strawberry เขาจะยังไม่ขึ้นมาทุกคนเขาจะมีกลิ่นที่แบบว่าตอนแรกมันฉีดน้ำเปล่าพูดตามตรงเป็นความรู้สึกงงๆมาก ตอนนั้นอะผมไปฉีดกลิ่นนี้อยู่ที่EVEANDBOY นะครับที่สาขาขอนแก่นเนาะและปรากฏว่า ผมฉีดมาหลายกลิ่นของเขาแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ไปลอง Burberry Her EDP ทำไมเราได้กลิ่นถึงความเป็น Burberry Her EDP อยู่ในตัวครับผมซึ่งไปมาแล้วผมก็จำได้ว่า Marc Jacobs Daisy Eau So Intense เนี่ยผมฉีดมานี่หว่าผมฉีดมาที่หลังมืออะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็ได้กลิ่นนี้ซึ่งมันคล้ายกับ Burberry Her EDP ไหมคล้ายครับทุกคน คือตอนแรกอ่ะมันจะออกมาในกลิ่นที่คลับคล้ายคลับคลากับความเป็นMarc Jacobs Daisy ตัวแรกตัว original นะครับผม แต่ว่าพอมันอยู่บนร่างกายไปเรื่อยๆมันเริ่ม die down ทุกคนกลิ่นเขาจะเริ่มมีความเป็น strawberry ชัดเจนขึ้นและ strawberry อ่ะมันจะมากับความเป็นควันมากับความเป็นลอยๆคล้ายๆกับ Burberry Her EDP ครับเป็นน้ำหอมของ Marc Jacobs ที่ผมรู้สึกว่ากลิ่นหอมดีกลิ่นดูสดชื่นกลิ่นดูสดใสฉีดไปรู้สึกเปิดโสตประสาทนะครับผมสำหรับน้ำหอมตัวนี้เป็น strawberry ที่หอมหรูดูแพง เป็นกลิ่นที่มีความใสมีความกังวานสำหรับตัวนี้ถ้าใครอยากได้น้ำหอมของ Marc Jacobs Daisy ที่ผมรู้สึกว่าถ้าคุณรู้สึกว่า Marc Jacobs Daisy ตัวปกติมันมีความเขียวๆมันมีความหืนๆของกลิ่นนะ ตัวนี้ไม่ค่อยมีความเขียวๆหืนๆนะครับผม มีความสดชื่นมากกว่าใสมากกว่ากังวานมากกว่าและติดทนในระดับที่น่าพอใจครับโอเคตัวต่อไปนะครับผมที่เป็นกลิ่นของความเป็น strawberry ขออนุญาตพูดแบบลอยๆขึ้นมาเพราะว่าผมเคยรีวิวน้ำหอมตัวนี้ไปแล้วแต่บอกตามตรงว่าผม ขายไปแล้วทุกคน ซึ่งไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะแต่ตอนนั้นจนเนาะ นั่น <laughs> ก็คือตัวที่ชื่อว่า Dolce & Gabbana L'Imperatrice Limited Edition นะครับผมคำว่า Limited Edition แต่ก็ยังคงหาซื้อได้ตอนนี้อยู่ก็ Limited ก็ Limited แล้วกันนะครับสำหรับ L'Imperatrice นะครับผมเป็นกลิ่นน้ำหอมที่ออกไปแนว คุณเข้าใจไหมครับว่ามันเป็นกลิ่นของความเป็นแตงโมริมสระเป็นแตงโมแช่เย็นที่วางไว้ริมสระเพราะว่ามันจะมีกลิ่นบางอย่างที่มีความคล้ายๆกันกับแบบกลิ่นของ คลอรีนนะครับผมมันก็เลยทำให้เป็นเหมือนกับแตงโมแช่เย็นอยู่ข้างสระว่ายน้ำประมาณนั้นนะครับผมและถามว่า L'Imperatrice เนี่ยมันมีกลิ่นของความเป็น strawberry ไหมมันมี strawberry แบบจางๆทุกคนแต่มันไม่ใช่ strawberry ที่มีความรู้สึกว่าดมมาแล้วมันได้รับรู้ความรู้สึกของความเป็น strawberry ขนาดนั้นนะอย่าง Burberry Her EDP หรือ Strawberry Pound Cake ของ Bath and Body Works หรือ Marc Jacobs Daisy Eau So Intense เมื่อกี้เนี้ย เราจะรู้สึกความเป็น strawberry อย่างชัดเจนใช่ไหมแต่ Dolce & Gabbana มันเป็น strawberry ที่มากับกลิ่นของแตงโมและเป็นกลิ่นของแตงโมที่ค่อนข้างที่จะเป็นแตงโมจริงๆทุกคนเข้าใจไหมครับว่าน้ำหอมหรือสิ่งต่างๆที่พยายามเลียนแบบเป็นกลิ่นแตงโมบางทีมันเป็นแตงโมที่มีความสังเคราะห์แต่ไอตัว L'Imperatrice อะมันรู้สึกถึงความเป็นแตงโมแช่เย็นจริงๆแตงโมกำๆนะครับผมมันก็เลยเป็นน้ำหอมอีกตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยเป็นกลิ่น fruity เป็นกลิ่นแตงโมที่น่าสนใจแต่ว่าผมมีความรู้สึกว่า ผมใช้ไปแล้วผมรู้สึกว่าเขามีความคล้ายกับกลิ่นของน้ำยาย้อมผมแบบครีมของ Schwarzkopf ที่เป็นรูปตุ๊กตาปลาย ไม่รู้ว่าคุณจะรู้สึกเหมือนผมไหมแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันมีกลิ่นสังเคราะห์ประมาณนั้น ซึ่งก็หอมดีนะครับผมโอเค ตัวต่อไปสำหรับกลิ่นที่มีความเป็น strawberry ครับผม ตัวนี้น่าจะเป็น strawberry เกือบรองสุดท้ายแล้วที่ผมมีอยู่ตัวครับ นั่นก็คือตัวนี้ครับ ปิ้ง Marc Jacobs Daisy Sunshine ทุกคน ซึ่งผมพูดตามตรงนะ อันนี้มี story เว้ย คือใน Shopee ครับผมเขาเขียนอยู่ในแบบว่า รายละเอียดของน้ำหอมว่า Marc Jacobs Daisy Dream Sunshine ผมก็เลยสั่งไปทุกคนเพราะว่าอยากได้ขวดแบบ Daisy Dream ที่เป็นดอกไม้แบบจุดเล็กๆๆบนหัวมันนะซึ่งผมเคยอ่านในเว็บ fragrantica.com ว่ามันเป็นกลิ่นน้ำหอมที่เป็น Daisy Dream ที่มีความแตกต่างจาก Daisy Dream ตัวอื่นที่ออกมานะครับ ก็เลยอยากได้ตัวนั้น แต่ปรากฏว่าพอของมาถึงอ่ะมันเป็นกลายเป็นตัวนี้ทุกคนแล้วก็รู้สึกแบบว่าแอบเซ็งอยู่เหมือนกัน เพราะว่าคุณรู้ไหมว่าน้ำหอม Marc Jacobs ตระกูล Daisy แบบนี้ออกมาหัวแบบนี้คือแบบลักษณะแบบนี้กลิ่นมันมีความใกล้กันนะครับก็เลยรู้สึกว่าเราจะได้กลิ่นที่ใกล้กันมาใช้อีกแล้วเหรอวะคือความใกล้กันอ่ะมันไม่ได้ใกล้กันแบบเหมือน 100% ทุกคน แต่มันมีความห่างกันมีความเปลี่ยนแปลงแบบชนิดแบบนาโนเมตรอ่ะ <laughs> คือ นึงอ่ะอย่างเงี้ยนะครับผมดังนั้นกลิ่นของความเป็น strawberry ฉันลีเธอจริงๆฉันยีเธอฉันยีเธอ แก่มากเลยอ่ะโอเคเรามาพิสูจน์กันดูนะครับว่า Marc Jacobs Daisy Sunshine เนี่ย มันเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่จริงหรือเปล่าครับผมโอ้ยน้องแมวคือดื้อนะ1 2 3อู้ทุกคน คือผมบอกเลยนะครับว่ามันเป็นกลิ่นของ Marc Jacobs ตระกูล Daisy ที่ ถามว่าเหมือนกับ Daisy Original ไหมตัวนี้ผมว่า เปิดมาตอนแรกไม่เหมือนนะ มีความคล้ายนิดนึงแต่ว่าสิ่งที่ได้จากน้ำหอมตัวนี้ก็คือความใสๆกังวานกังวานครับผม เป็นความใสๆกังวานกังวานเหมือนกับเกสรดอกไม้สีเหลืองอาจจะเป็นเพราะว่า packaging มันหลอกตาเราให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยนึกถึงเกสรดอกไม้สีเหลืองๆอะ แต่ส่วนตัวผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆครับเป็นกลิ่นที่แบบเหมือนกับเกสรดอกไม้สีเหลืองๆอะ แล้วพอมันอยู่บนร่างกายไปสักแป๊บหนึ่งคือแป๊บเดียวจริงๆนะไม่กี่วินาทีเนี่ยเหมือนกับฉีดไปเมื่อกี้เนี่ย เขาจะเริ่มมีกลิ่น strawberry โชยขึ้นมาแต่เป็น strawberry ที่ออกแนวแบบ strawberry หวานๆทุกคนเป็น strawberry ที่มีความแบบเหมือน strawberry แก่แล้วอ่ะเป็น strawberry ที่แดงก่ำมากๆอ่ะไม่ใช่ strawberry ที่ติดความเปรี้ยวนะครับสำหรับน้ำหอมตัวนี้ ซึ่งเป็น strawberry ที่คั่วมากับกลิ่นเหมือนเกสรดอกไม้สีเหลือง มีความนวลๆของกลิ่นนะครับ หอมดี ผมว่าสำหรับ Marc Jacobs Daisy Sunshine ตัวนี้นะครับผมรู้สึกว่าก็ไม่ผิดหวังกับกลิ่นมัน แล้วก็packaging ค่อนข้างที่จะสวยมาก ผมว่ามันสดชื่นสดใสดีอะแต่ผมพูดตามตรงนะครับผมเห็น packaging แบบนี้เราจะไม่รู้สึกเลยนะว่ามันอยู่ในกลุ่มของความเป็น strawberry อะถ้าเป็น strawberry เราจะนึกถึงสีชมพู สีแดง สีครีมนมนมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่สีมันอะไม่ได้ไปกับกลิ่นมาเลยนะครับผมแต่ด้วยความที่มันมีกลิ่นบางกลิ่นที่ให้ความรู้สึกแบบ เหมือนเกสรดอกไม้สีเหลืองอะเหมือนเกสรดอกไม้ป่า ก็เลยโอเค พอจะเข้าใจได้ครับว่าทำไม packaging เป็นสีนี้ แต่ส่วนตัวผมก็ยังรู้สึกขัดแย้งกับกลิ่นมัน ขัดแย้งกับความเป็น strawberry อยู่ดีครับ เพราะว่า อ่ะเห็นตั้งอย่างเงี้ยคุณว่ามีความเป็น strawberry ไหมผมไม่นะ ผมรู้สึกมันน่าจะเป็นกลิ่นของ fruity เป็นกลิ่นของเลมอนอะไรเงี้ยหรือ pineapple อย่างเงี้ยก็คือสับปะรดใช่ไหมเออนั่นแหละประมาณนี้ครับ แต่ว่ากลิ่นนี้กับ packaging ไปด้วยกันไม่ได้นะครับผมแต่ว่าหอมดีทุกคนไม่ได้เหมือนกับ Marc Jacobs Daisy ตัวแรก แต่อยู่ไปเรื่อยๆก็มีความคล้ายอยู่แต่ไม่ฉุนเท่าตัวนั้น และที่สำคัญตัวนี้ กลิ่นทนน้อยกว่า Marc Jacobs Daisy ตัวแรกนะครับผมโอเค ตัวต่อไปเป็นตัวสุดท้ายของคลิปนี้ และขออนุญาตเป็นตัวที่เหมือนกับว่ามาแทนแล้วกัน เพราะว่าไม่ได้มีตัวนั้นอยู่ที่ตัวครับ นั่นก็คือน้ำหอมของ Soap and Glory ทุกคน ถ้าคุณเคยเห็นน้ำหอมของ Soap and Glory ที่มันเป็นแบบตัวอักษรตัวอักษรเยอะๆและพื้นหลังเป็นสีเทาๆ เป็นสีแบบเงินๆน่ะ ใช่ครับ ผมเคยมีน้ำหอมตัวนั้นอยู่ในตัว ตอนนั้นก็ซื้อมานานแล้ว ดังนั้นนะครับผมที่ผมมีอยู่ในตัวตอนนี้ก็คือตัวนี้ครับ ปิ้ง Soap and Glory Original Pink ตัวนี้เป็น mist ของเขานะครับผมอาจจะไม่ได้กลิ่นเหมือนกับตัวนั้น 100%แต่ผมจะมาลองดูว่า mist ของ Soap and Glory Original Pink เนี่ย มันมีกลิ่นของความเป็น strawberry เหมือนตัวนั้นหรือเปล่านะครับหนึ่งสองสาม ทุกคนผมต้องบอกว่าถ้าถามว่า mist ตัวนี้กับตัวที่เป็นน้ำหอมของเขามีความกลิ่นคล้ายกันไหม ผมว่ากลิ่นมันก็มีความใกล้กันนะ แต่ตัวที่เป็นเวอร์ชันน้ำหอมเขาอะมันจะมีความเป็น fruity มากกว่า มันจะมีความเปรี้ยวๆ มีความฉ่ำๆมากกว่า ตัวนี้มันจะมีความเบาบางลง มันจะมีกลิ่นเหมือนความเป็นแบบ เหมือนแป้งหอมๆหวานๆมากกว่าประมาณนี้ครับ แต่กลิ่นของความเป็น strawberry ถามว่าฉายแสงให้เราได้รู้สึกไหม ก็รู้สึกนะครับ ถึงความเป็น strawberry ล่ะ หอมๆเหมือนหวานดี และตัวนี้ Original Pink ของ Soap and Glory ผมว่าในบรรดาทุกอันน่ะ ที่ออกมาเป็นอย่างเงี้ย ผมเมื่อก่อนผมมีหลายตัวมากนะ ผมว่ากลิ่นเนี้ยหอมที่สุดแล้วก็ดีที่สุดสำหรับเขาแล้วนะครับผม ความติดทนด้วยความที่มันเป็น mist อะผมบอกเลยนะครับว่า mist ของ Soap and Glory อะติดทนน้อยกว่า Bath and Body Works นะ แต่ว่าถามว่าถ้าคุณพกขวดแบบนี้ใส่กระเป๋าไปเติมระหว่างวันนะผมว่ามันก็เป็นกลิ่นที่สดชื่นดี และไม่ทำร้ายคนรอบข้างทุกคน ข้อดีของ mist ที่ดีกว่าน้ำหอมก็คือมันไม่ทำร้ายใครมากเกินไป เพราะว่ากลิ่นมันจะไม่ได้กระจายตัวสูงอะ แต่ส่วนตัวผมว่า Soap and Glory Original Pink อะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าลอง เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีสำหรับความเป็น strawberry นั้นบอกนะครับว่าก็ฉายแสงให้เห็นแบบร่ำไรไม่ได้เป็นแบบชัดเจนมาก ไม่ได้เป็นแบบ Bath and Body Works Strawberry Pound Cake อ่ะ อันเนี้ยมีความเป็น strawberry มากกว่านะครับผม แต่ Strawberry Pound Cake มันจะมากับกลิ่นที่มีความเค้กเค้กตามชื่อเขา แต่ตัวเนี้ยจะเป็นกลิ่นที่มีความแบบเหมือนเป็นผู้หญิงสวย เป็นผู้หญิงน่ารัก เป็นผู้หญิงที่มีความเป็นคุณหนูครับผมก็ไปเลือกเอาเนาะว่าคุณชอบแบบไหนทุกคน โอเค ต่อไปนะครับสำหรับน้ำหอมที่ผมจะพูดถึงอ่ะ ในเมื่อ strawberry มันมีอยู่แค่นั้นจริงๆ มีอยู่ในแค่นั้นจริงไม่ได้หมายถึงว่าในเว็บเขามีน้อยนะ แต่กู <laughs> คือผมอะมีอยู่กับตัวน้อยก็รู้สึกว่าเออขออนุญาตแซมบางตัวที่มีความเป็นเบอร์รี่เหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวนั้นก็คือกลิ่นของ Raspberry ทุกคนผมพูดตามตรง strawberry เนี่ยบ้านเราไทยแลนด์เนี่ยเราได้กินบ่อย เพราะว่ามันอยู่ในขนมอยู่ในอาหารหรือไปซื้อกินได้ง่ายๆ แต่สำหรับ Raspberry ผมรู้สึกว่าบ้านเราไม่ค่อยได้กินกันมั้งส่วนตัวผมก็ในชีวิตผมกิน Raspberry น้อยมากทุกคนดังนั้น ผมก็อาจจะพูดถึงความชัดเจนของกลิ่นไม่ได้ แต่พอจะเข้าใจอยู่ว่ามันมีความเป็น fruity fruity มันมีความหวานหวานแอบแซมเปรี้ยวเล็ก ๆ ของมันอยู่นะครับผม ซึ่งมันจะกลิ่นอ่อนกว่า strawberry สำหรับผมเวลากินนะ แต่เวลาดมอย่างเงี้ย มันจะได้กลิ่นมากกว่าความเป็น strawberry เออ เข้าใจ feel ปะแต่พอกินเข้าไปอ่ะผมว่า strawberry มันดูชัดเจนกว่า อันนี้โดยความรู้สึกส่วนตัวนะครับ โอเค เรามาเริ่มตัวแรกสำหรับน้ำหอมที่เป็นกลิ่นราสเบอร์รี่นั่นก็คือน้ำหอมตัวนี้ครับ Ariana Grande Ari ทุกคน Ariana Grande Ari ตัวนี้นะครับผมบอกนะครับว่าตอนแรกที่ผมเห็นว่ามันมีกลิ่นของความเป็นราสเบอร์รี่อีนี่ตกใจมากเพราะว่า ไม่ได้รู้สึกถึงความเป็นราสเบอร์รี่ขนาดนั้นนะครับผม อ่ะ ขออนุญาตแตะแจ๊ะที่แขนแล้วกันนะครับสำหรับ Ariana Grande Ari ทุกคน โอเค สำหรับ Ariana Grande Ari นะครับ ความใส่แขนมาซะเลย คือกลิ่นมันอะ ไม่ได้รู้สึกถึงความเป็นราสเบอร์รี่แบบชัดเจนนะครับ
Uh-oh.
กลิ่นมันจะออกแนวเป็นแบบใสๆกังวานกังวานและมีกลิ่นของความเป็นขนมมากกว่า มีความรู้สึกถึงความเป็นแบบ วานิลามากกว่า แต่เป็นวานิลาที่แบบ เป็นขนมขนมเป็นวานิลา แล้วก็มีความกลิ่นมัสมัสขึ้นมาให้รู้สึกเลยว่า ยังไงน้ำหอมกลิ่นเนี้ยสุดท้ายอะ base มันต้องมีความมัสแน่นอน มันต้องมีความแอบ woody อย่างแน่นอนประมาณนี้นะครับ เพราะว่า มันแอบรู้สึกว่าเดี๋ยวdry down จะต้องแอบมีกลิ่นไม้บางๆกั้วมากับกลิ่นมัสนะ แต่มาตอนแรกอะผมมองไม่เห็นความเป็นราสเบอร์รี่ในตัวมันเลยอะผมพูดจริงๆ แต่พอมันอยู่บนร่างกายไปสักระยะ คุณลองทิ้งไว้บนผิวสักแป๊บหนึ่งนะครับผม ความเป็นเบอร์รี่จะเริ่มลอยขึ้นมา แต่เป็นเบอร์รี่ที่แบบว่า มาแบบนวลๆเพราะว่ากลิ่นของความเป็นมัสกลิ่นของความเป็นแบบ sandalwood เป็นกลิ่นไม้ๆอย่างเงี้ย ผมไม่แน่ใจว่ามันมีเวติเวอร์หรือเป็นกลิ่น sandalwood หรืออะไรนะ แต่มันมีกลิ่นไม้อย่างแน่นอน มันกั้วมารวมกันกับกลิ่นของความเป็นมัสอะแล้วมีความเป็นราสเบอร์รี่จางๆเข้ามาทำให้มันเป็นกลิ่นน้ำหอมที่มีความนวลๆเป็นกลิ่นน้ำหอมที่มีความเนียนๆนึกถึงผู้หญิงที่มีความน่ารักสดใส แต่เป็นกลิ่นที่สามารถใช้เป็นงานทางการก็ได้นะครับผมมันอาจจะไม่ใช่งานทางการที่หรูหรามากอะแต่ถ้าคุณไปแบบ ทำงานที่ต้องเจอผู้คนอะกลิ่นเนี้ยอาจจะมีความเด็กอยู่ แต่มีความเด็กที่แบบว่า ไม่ได้เด็กจ๋าจนเกินไปทุกคน มันมีความละมุนละมุนของกลิ่นอยู่ดังนั้น น้ำหอม RD ของ Ariana Grande ตัวนี้ผมว่าน่าสนใจเป็นกลิ่นที่มีความหอม แต่ถามว่ามีความเป็นราสเบอร์รี่อยู่ในตัวไหม ส่วนตัวผมมองว่าไม่ค่อยนะครับผม แต่ก็หอมดีใช้ในอากาศบ้านเราได้ แต่น้อยสเปรย์หน่อยนะ เพราะว่าน้ำหอมของ Ariana Grande เขาค่อนข้างที่จะติดหวานทุกคน แล้วก็กลิ่นตัวนี้ติดทนในระดับที่น่าพอใจครับ โอเค ตัวนี้ผมมีความรู้สึกว่ามีความราสเบอร์รี่ไหมมีนิดนึงแต่ตัวต่อไปอ่ะขออนุญาตเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าครับ เพราะว่า ผมไม่รู้สึกถึงความเป็นราสเบอร์รี่ในน้ำหอมตัวนี้เลยด้วยความสัตย์จริง แต่ว่าในเมื่อเขาบอกว่ามันเป็นราสเบอร์รี่ใช่ไหมได้ฉันก็จะให้จัดให้อยู่ในกลุ่มของราสเบอร์รี่นั่นก็คือน้ำหอมของแบรนด์ที่ตอนนี้โด่งดังมากผมว่ากระเป๋าก็สวยดีนั่นก็คือ MCM นะครับผมMCM Eau de Parfum ตัวนี้ที่เป็นรูปกระเป๋าตัวนี้ เขาบอกว่ามันมีกลิ่นของความเป็นราสเบอร์รี่สั้นมาดูกันแล้วกันนะครับว่ามันมีความราสเบอร์รี่จริงไหมนะครับทุกคนผมพูดตามตรงนะอีตัวเนี้ย เปิดขวดยากยากนะครับโอเค1 2 3แจกที่ แขนเลยด้านขวาครับ MCM Eau de Parfum โอเคทุกคน เอาจริงนะ เมื่อก่อนที่ใช้น้ำหอมตัวนี้ ตอนที่รีวิวอะไม่ได้รู้สึกถึงความเป็นราสเบอร์รี่ขนาดนั้นนะ แต่ปัจจุบันอะเอามาใช้อะผมว่ามันเป็นน้ำหอมที่มีความใส มันเป็นน้ำหอมที่มีความกังวาน มีความ fruity ครับผม เป็นกลิ่นที่แบบว่า packaging อะไม่คิดว่ามันจะเป็นแนวนี้ ผมมีความรู้สึกว่าตอนแรกว่าน้ำหอมกลิ่นนี้น่าจะออกเป็นแนวหนังๆเนาะ มีความเท่ๆนิดนึงอะแต่ปรากฏว่ากลิ่นเขากับ packaging อะไปด้วยกันไม่ได้เลยทุกคน ใสๆน่ารัก กังวานกังวานถามถึงความเป็นราสเบอร์รี่อะ มองเห็นครับ มองเห็นมากกว่า Ariana Grande เพราะว่ามันมีกลิ่นกลิ่นหนึ่งที่ดมแล้วรู้สึกถึงความเป็นเบอร์รี่ แต่เป็นเบอร์รี่ที่ไม่ได้มาแบบหนักหน่วงนะครับ เป็นเบอร์รี่ที่แบบว่า แช่อยู่ในน้ำแข็งประมาณนี้นะครับสำหรับ MCM ก็เลยทำให้หอมตัวนี้ถามว่ามีความเป็นเบอร์รี่ไหม มีความเป็นราสเบอร์รี่ครับ แต่ว่าเป็นราสเบอร์รี่ที่มีความใส เป็นความกังวาน เป็นราสเบอร์รี่ที่มีความแบบ ไม่ได้ล่องลอยเป็นควัน แต่ว่าเป็นราสเบอร์รี่ที่มีความมอยๆเปียกๆครับผม โอเค ตัวต่อไปนะครับ เป็นตัวที่ผมชอบมากทุกคน ชอบทั้ง packaging แล้วก็ชอบกลิ่นของเขา แต่ถามว่าได้ใช้ไหม ก็ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยนะครับ เป็นน้ำหอมของ Marc Jacobs อีกเช่นเคย ซึ่งผมรู้สึกว่าผมเป็นแฟนคลับของ Marc Jacobs หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าผมซื้อน้ำหอมของเขาเยอะมาก เพราะว่า ขวดจะคง ตัวนี้ที่มีความกลิ่นของราสเบอร์รี่นั่นก็คือ Marc Jacobs Daisy Eau So Fresh Twinkle ทุกคน มันเป็นญาติกันกับ Marc Jacobs Daisy Eau So Fresh นะครับผม โอเค ตรงนี้แล้วกันนะครับ 1 2 3ทุกคนผมบอกเลยนะครับว่า Marc Jacobs Daisy Eau So Fresh Twinkle เป็นน้ำหอมที่ เหนือสิ่งอื่นใด ขวดสวยมาก สวยจริงๆ น่าสะสมมาก ถ้าคุณชอบสีม่วง และคุณอยากได้ดอกไม้ที่แบบมีหลากหลายสีสัน มีความเป็นเกล็ดเพชรกากเพชรแวววาวอะไรเงี้ย คุณจะต้องหลงรักน้ำหอมกลิ่นนี้ กลิ่นออกมานะครับผมตอนแรกอ่ะถ้าคุณฉีดในอากาศที่เย็นๆเขาจะมีความเป็นราสเบอร์รี่ให้ได้กลิ่นจริงๆครับแต่เป็นราสเบอร์รี่ที่มีความ wood ไม่ได้หมายถึงว่ามันเป็นกลิ่นนมจ๋านะมันเป็นกลิ่นแบบคุณเคยกินครีมนมไหมแบบเขาเรียกว่าวิปครีมที่เป็นเหมือนนมๆหน่อยอ่ะมันจะเป็นประมาณนั้นเป็นความนุ่มๆของกลิ่นมากับกลิ่นของราสเบอร์รี่นะครับ แต่พอมันอยู่บนร่างกายไปสักเรื่อยๆอ่ะสักเรื่อยๆว่ะแปลกๆไหมคำเนี้ยอยู่บนร่างกายไปเรื่อยๆอ่ะเขาจะมีกลิ่นที่มีความ sweet sweet มีความหวานๆนะครับ และสุดท้ายกลิ่นที่ติดผิวเราตัวนี้จะมีความคล้ายกับ Marc Jacobs Daisy Eau So Fresh มากๆคนถ้าคุณมีน้ำหอม Marc Jacobs Daisy Eau So Fresh อยู่ในตัวคุณไม่จำเป็นที่ต้องซื้อตัวนี้นะครับเพราะว่าสุดท้าย dry down ติดผิวมีความใกล้เคียงกันมากๆแต่ถ้าคุณอยากได้ขวดน้ำหอม Marc Jacobs Daisy Eau So Fresh ที่มีความสวยและเป็นสีม่วงอ่ะตัวนี้ตอบโจทย์เพราะว่ามันสวยจริงๆนะครับผมอยากให้ทุกคนได้ดูอ่ะคือวางไว้สะสมไว้ก็คือเป็น prop ประดับตกแต่งบ้านได้ครับดูดีสวยงามมากๆครับโอเคตัวต่อไปเป็นน้ำหอมตัวสุดท้ายนะครับที่มีกลิ่นของความเป็นราสเบอร์รี่นะครับทุกคนผมว่าตัวนี้ทุกคนต้องเคยได้กลิ่นแล้วแล้วก็เป็นหนึ่งในน้ำหอมตัวโปรดของผมแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อขวดเต็มนั่นก็คือ Anna Sui Fantasia ครับน้องม้ายูนิคอร์นสีทองตัวแรกที่ออกมาตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมว่ามันดังขนาดไหนผมว่ากระแสเขาดีมากๆเพราะว่าขวดของเขามีความเลื่องลือว่ามันสวยมันดูดีแล้วก็คุณเข้าใจไหมครับว่าฝรั่งอ่ะเขาชอบความเป็นแฟนตาซีของยูนิคอร์นมากอ่ะมันก็เลยทำให้น้ำหอมตัวนี้โด่งดังนะครับผมโอเคขออนุญาตคว่ำนะครับ มันเป็นกลิ่นน้ำหอมที่มีความใสๆมีความกังวานทุกคน ผมค่อนข้างที่จะมั่นใจว่ามันน่าจะมีกลิ่นของลูกแพรในนี้และน่าจะมีกลิ่นของผลไม้ตระกูลซีตัสส้มๆหน่อยนึงอ่ะซึ่งไม่รู้ว่าตัวไหนนะครับ แต่ความเป็นราสเบอร์รี่ถามว่าลอยมาให้เห็นไหม มีทุกคนมีกลิ่นของความเป็นราสเบอร์รี่และเป็นราสเบอร์รี่ที่มีความแช่เย็นเหมือนกันนะครับ เป็นราสเบอร์รี่เย็นๆเป็นราสเบอร์รี่ลอยๆเป็นกลิ่นที่มากับความสดชื่นสดใสนะครับ และมันจะมีกลิ่นบางอย่างที่ทำให้รู้สึกความแบบ หวานแต่เป็นหวานที่สดชื่นนะทุกคนมันไม่ได้เป็นแบบน้ำหอมตัวแรกที่ผมพูดถึงที่เป็นกลิ่นของราสเบอร์รี่ของ Ariana Grande อารีอะมันจะมีความเป็นขนมมีความเป็นวานิลาประมาณนี้ขึ้นมาให้เห็นนะ แต่สำหรับ Anna Sui Fantasia ตัวเนี้ย ไม่นะครับ เป็นกลิ่นที่มีความสดชื่นสดใสลอยๆเย็นๆประมาณนี้นะครับกลิ่นนี้ส่วนตัวผมมีความรู้สึกว่าผมเคยใช้ไปมันติดทนในระดับที่น่าพอใจนะครับทุกคน เป็นกลิ่นที่หอมเป็นกลิ่นที่ดีเป็นกลิ่นที่มีความราสเบอร์รี่และเป็นกลิ่นที่ packaging ดูดีมากครับแต่ถามถึงว่าในบรรดาทุกอันทุกตัวที่มีความเป็นราสเบอร์รี่4ตัวที่ผมพูดมาของกลิ่นราสเบอร์รี่อ่ะผมว่าตัวที่ผมรู้สึกถึงความเป็นราสเบอร์รี่ชัดเจนผมว่า2ตัวนี้นะนอกนั้นก็จะแอบมีความเป็นแซมๆอย่างอื่นขึ้นมานะครับผมตัวนี้ตอนแรกอ่ะไม่รู้สึกเลย MCM ว่าจะเป็นกลิ่นราสเบอร์รี่แต่พอมาใช้จริงๆแล้ว มันแอบมีความเป็นราสเบอร์รี่จริงๆ หอมดีครับผม ส่วน Marc Jacobs Daisy ตัวนี้ ถ้าคุณฉีดในอากาศเย็นๆ ติดผิวเกาะๆหน่อยอะความเป็น Raspberry ชัดเจนมากกว่าฉีดแบบเป็นฟุ้งกระจายนะครับผม แล้วก็สุดท้ายอยู่ไปอยู่มาแล้วคล้ายๆกับ Marc Jacobs Daisy Eau So Fresh ทุกคน โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับน้ำหอมที่เป็นกลิ่นของ strawberry และราสเบอร์รี่นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบ มันเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่าใช้ในอากาศประเทศไทยได้มีความสดชื่นสดใส มีความเป็นเด็กแล้วก็ส่วนตัวน้ำหอมที่เป็นกลิ่น strawberry ราสเบอร์รี่อ่ะถ้าไป blend กับกลิ่นอื่นๆนะซึ่งส่วนตัวผมก็มีความรู้สึกว่ากลิ่น strawberry สำหรับผมนะมันยังดูเป็นของกินอยู่ดีแต่ราสเบอร์รี่ก็มาใส่น้ำหอมได้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคน ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ช่องของผมเป็นกำลังใจให้กันและอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งให้กันด้วยนะครับผมเราจะได้กลับมาเจอกันอีกวันนี้ผมแบงค์กับปันแก้วไปแล้วนะครับบ๊ายบายชาวช่องหน่อยบ๊ายบาย สำหรับคลิปน้ำหอมต่อไปนะครับผมที่ผมคิดว่าจะทำน่าจะเป็นกลิ่นของ Patchouli นะครับผมอย่าลืมไปให้กำลังใจนะครับผมกดติดตามช่องไว้คุณจะได้รับน้ำหอมของความเป็น Patchouli ครับ